มันเป็นคนอย่างนี้จริง
เสียบใครได้
โอเค เกลมีจุดยืนแล้วลูก นี่
ๆแป๊บนึงเดี๋ยวกดมาให้ก่อน
ไมค์ไทยรัฐสูงมากเลยค่ะ
แป๊บนึงนะลูกนะ
เอาไมค์ไทยรัฐลงก่อนค่ะ
อันนี้ไม่
เออ ค่อยๆลูกเออค่อยๆทีละงานลูกเออนั่นแหละ
คุณแม่ติดให้คุณแม่
วันนี้ไม่ได้โชว์ชุดเลยอ่ะเห็นแต่หัวเกลแล้วเนี่ย
อันต่อ อันนี้เล่นเยอะๆได้เลยลูกเกล อันนี้เล่นเยอะๆได้
อะไร
เล่นเยอะๆได้เลยค่ะ
อะไร
ไม่นี้ไม่เขียวไม่เขียว
น้องถามเธอว่าอะไร
อ่ะเดี๋ยวเริ่มจากน้องเกลก่อนแล้วกันนะครับ
ได้
น้องเกลคะ
ป๊อปมาเป็นไงคะวันนี้
ข้างในเป็นยังไงบ้างคะในร้าน
ที่ข้างในมีของเล่นเยอะไหมคะ เออค่ะแล้วมีอะไรอีกคะข้างใน
ลาบูบูตัวจริง
ลาบูบูตัวจริง
เออ
เป็นรูปร่างเป็นยังไงคะอธิบายให้ฟังหน่อย
มารีจริง
มอลลี่ตัวจริง
อ๋อ
เกลชอบตัวไหนที่สุดคะลูก
เดี๋ยวชอบวันไหน
เลือกได้ไหม
วันนี้น้องบอกเมื่อกี้น้องบอกคุณแม่ว่าอะไรน้องอยากได้ตัวไหน
ตัวผู้ชาย
เอาตัวผู้ชายแล้วเหรอ น้องเมื่อกี้น้องบอกแม่ว่าน้องอยากได้บอลลี่ที่ใส่ชุดอะไรนะ ไม่อะไร
มารี
ใช่ใช่ไหมคะ โอเค
แต่วันนี้พี่ชมเป็นไงครับมาร่วมเปิดช็อปใหม่อลังการแค่ไหน
ค่ะ ค่ะก็อลังการมากค่ะ Pop Mart สาขาไอคอนสยามนะคะเพราะว่า location มันแบบ มัน
ขอดูกล้องหน่อย
มันเป็นแบบเหมือนเป็น landmark เนาะเพราะว่าอย่างบางทีเราไป
มันคือรูปใครอ่ะ
เราก็จะแบบว่าอยากไป เช็คอินที่ Pop Mart สาขานู้นสาขานี้แบบขอไปดูนิดนึงอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือชมว่าคนที่มาเมืองไทยอ่ะ
มันเป็นรูปใครอ่ะ อะไร
ต่อให้มาจากจีนนะก็ต้องมาเช็คอินตรงนี้นะคะแล้วก็เราคนไทยด้วยนะคะก็ควรจะต้องมาเพราะว่า
เออ
ข้างหน้าก็มีจุดเช็คอินนะมีน้องมอลลี่ใส่ชุดไทยจักรีขี่ช้าง
อืม อืม สาขาใหญ่
นะ
โบโลโบ
สุดเลยอะค่ะพี่ชม
ใช
โล
อันนี้
่สาขาใหญ่สุดมีถึง2ชั้นด้วยกันแล้วก็ข้างบนมีเฟ่ด้วยสำหรับสายเฟ่นะคะ
อืม
โบ
ก็
โล
ถ่ายรูปสวยมาก
บีโบ
แล้วก็มีเมนูที่เป็นแบบเป็นขนมหวานเป็นอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าเป็นแบบน่ารักอ่ะถ่ายรูปน่ารักแล้วก็อร่อยด้วย
โล โบโลโบโลโบโลบีโบ
อย่างคุณแม่กับคุณลูกชอบเหมือนกันไหมครับหรือว่าแตกต่างกัน
ชอบจุ่มกันหมดเพราะว่าทุกคนก็ชอบหมดแหละเพราะมันแบบเหมือน
เออ
ได้ทาน
มันโดพามีน มันแบบว่าอะดรีนาลีนมันหลั่งอะไรเงี้ยใช่ไหมมันแบบว่ามันตื่นเต้นดีอะไรเงี้ยค่ะก็เขาก็ชอบค่ะบางทีจุ่มได้ตัวเดิมก็กรี๊ด
เออ
ก็แบบมันขอให้ได้ลุ้นนิดนึง
เออ มันถ่ายทอดมาจากพี่ชมด้วยไหมคะเพราะเราชอบสะสมมาแล้วแล้วพอชวนลูกเล่นมาคราวนี้มันก็เลยไปกันใหญ่เลย
ไม่หรอกจริงๆเพราะว่าเด็กทุกคนน่ะ
อืม
ก็ชอบทั้งนั้นแหละแล้วเราก็เหมือนมีความเด็กอยู่ในตัวใช่ไหมมันก็เหมือนเป็นชมว่าอย่างหนึ่งที่มันแบบคนชอบอ่ะแล้วมันได้รับความนิยมเพราะว่ามันก็คล้ายๆมันเป็นฮิวใจอะเนาะ
อืม
มันเหมือนแบบมันดึงเอาอะไรที่แบบเป็นเราตอนเด็กๆออกมาอะไรเงี้ย
แม่ทำไมพี่เขาต้องขึ้นไปด้านบน
พี่คนเขาไปถ่ายรูปลูกเขาถ่ายเกลก็ไปบ๊ายบายพี่เขา
เป็นบันได
บ๊ายบาย เนี่ยพี่เขาถ่ายเลยพอเกลบ๊ายบายพี่เขาถ่ายเลยนะ
แต่ละชั้นการตกแต่ง
อ่ะ
decorate มันแตกต่างกันยังไงพี่ชมหน่อย
โบ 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 โบ
คือของฉ่ำทั้งสองชั้นเลยนะคะข้างล่างเนี่ยก็จะมีเหมือนพวกตัว
โบ
figure ที่เป็นตัวใหญ่ๆ
ดันเก้าอี้มา
นะคะก็เหมือนเราเหมือนเดินเข้าไปก็จะเหมือนกับว่าได้มาเดินดู exhibition ค่ะส่วนด้านบนเนี่ยจะเหมือน
มีคาเฟ่
จะเป็นคล้ายๆ จะเหมือนเป็นไอเดียเป็นแหล่งไอเดียให้เราเห็นว่าสำหรับ เราจะเอาไปตกแต่งยังไงเขาก็จะมีเป็นแบบเหมือนเป็น corner ต่างๆอย่างเงี้ยโชว์ให้เราดูว่าแบบว่าเอ้ยแบบว่าเรา
อันลุยเหรอลูก
มีครบเซตแล้วแล้วเราเอามาเรียงแบบว่าอะไรยังไงเป็นไอเดียอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่บอกว่าคือมีคาเฟ่ด้านในด้วย
เกลค่อยๆลูก
แต่ของที่รักสะสมอยากได้ที่นี่มันจะมี
ไม่
เพราะว่าค่อนข้างจะครบมากนะคะเพราะว่าเขาค่อนข้างจะครบมากแล้วก็
ยืนเร็ว
วันนี้เพิ่งเปิดวันแรกคนจะบอกว่า พวงกุญแจบางอัน หายากๆที่แบบว่าตอนนี้ยังมี เมื่อกี้ Cry Baby ชมเห็น Cry Baby รุ่นที่แบบ
หนีบไหมหนีบไหมหนีบเสื้อไหม
หนีบไหมลูกเก่งชมยังเห็นนะคะแล้วก็
โอเค
จุ่มลาบูบูหรือว่าบูตัวใหญ่อะไรเงี้ยคือตัวที่แบบว่า
กินไอติมอร่อยปะ
โบ
ยังมีก็ เราเขาก็จะมีหมดลงของช้ำก็อยากให้รีบมาค่ะ
โล โบโล
พี่ชมฝากหน่อยครับ
มีใครฟังฉันบ้างไหมเนี่ย
พี่ชมฝากหน่อยครับสำหรับสาขานี้
อะไรนะคะ
ฝากหน่อยครับจุด
ก็อยากให้ฝากค่ะก็ใครที่มาเดินเล่นไอคอนสยามนะคะก็อยากให้แวะมาตรงนี้นิดนึงเข้ามาเดินดูเล่นๆก่อนก็ได้ไม่เสียตังค์ก็ได้มาเป็นแบบอาหารตาเพราะว่าแค่การตกแต่งในร้านก็เหมือนกับว่าเป็นเหมือนได้มาเดินดูนิทรรศการเป็น exhibition แล้วก็มาถ่ายรูปเช็คอินกันได้ค่ะ
อ่า ค่ะ อืม จ้า
อ่ะพี่ชมขอถามนิดนึงณวันนี้พัฒนาการณเดือนนี้ของเจเป็นยังไงบ้าง
เกล
ค่ะ
ไอติมแล้ว
ยังไง
ดู
อย่างที่เห็นนะคะ
เตรียม
หมายความว่าตอนนี้คือที่เห็นอยู่คือคำตอบที่เห็นอยู่นี่คือคำตอบอะค่ะพี่ชมหรือว่า
ยังไงยังไง หรือว่ายังไงมันเขาเป็น
ก็
ติดใจไอติมเหรอเกลไอติ
โตขึ้นทุกวันละโตขึ้นแต่ละ
เออ
มอร่อยไหม
วันก็ยิ่งพูดจาแบบว่าเป็นผู้ใหญ่
อร่อยไหม อร่อย
ขึ้นเรื่อยๆอาทิตย์หน้า
ไอติม
ไม่บอก
ไปโรงเรียนแล้ว
อ่า
เตรียมพร้อมยังไงพี่ชมกับการเตรียมให้เขาไปโรงเรียน
ทำไมไม่บอกล่ะโชว์ให้ดูหน่อยดิสตรอเบอ่รี่
รสสตรอเบอรี
ไม่
ชอบไหม
ได้เตรียมยังไงอ่ะก็คือชุดนักเรียน
น้องเกลชอบไอติมค่ะ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่ม
เป็นตัวอะไรนะ
ได้รับอีเมลจากโรงเรียนละจาก
อืมสตรอเบอรี่
ผู้ปกครองแล้วก็
สวยเหมือนเกลเลยสีเดียวกันเลย
เหมือนเตือนสติเรานิดนึงว่าโรงเรียนใกล้จะเปิดแล้วอะไรเงี้ยคุณ
สีเดียวกับชุดเลย
อืม
พ่อคุณแม่ต้องเตรียมอะไรต้องรู้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืมเขาดูแบบอยากไปใช่ไหมพี่ชม
เขารู้
น้องเกลอยากไปโรงเรียนไหมลูก
น้องอยากไปโรงเรียนไหมคะ
เกล
อยาก
น้องจะกินไหม
อยากกิน
อ่ะแม่ให้กินแม่ให้กิน
มะลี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 
เออ
แต่ว่าน้องต้อง
มะลีมะลีมะลี
เป็นมอลลี่ดูสิน่ารักป่ะ
เออ เออ
ไอติมเหรอครับ
เก๋อันนี้คือในร้านเขาก็จะมีเนาะอืม
ในร้านใช่
ว้าวมันมีควันด้วย
ชูด้วยขอทิชชู่
เออ
standby ค่ะ
อ่ะ มาให้แม่ชมต่อ
มาที่โรงเรียน ค่ะ
อีเมลมาให้แล้วเราต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้างในฐานะผู้ปกครอง
เตรียมตัวจะยังไงบ้างก็เหมือนก็เตือนสติเนาะปฐมนิเทศวันนี้เนาะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็แบบ มันหมดเพราะว่าช่วงปิดเทอมก็จะเป็นช่วงที่เราก็จะได้ใกล้ชิดลูกเราอีกแบบหนึ่งเนาะทำ
โอ้ยเปรี้ยว
มันก็
เปรี้ยว
มันก็จะหมดลงละ
เปรี้ยว
อร่อย
แล้วก็
เจี๊ยบอยู่ไหนอ่ะ
จากนี้ไปวันธรรมดาก็จะไม่มีเด็กเล็กในบ้านแล้ว
ป้าเจี๊ยบอยู่นู้น
อ่า
เดี๋ยวมาต้องห่างเขาเนี่ยพี่ต้องบอกเขาอย่างนี้ครับว่าจะเดี๋ยวจะอาจจะช่วงจังหวะที่อาจจะได้เจอกับแม่หรือเจอกับพี่เจี๊ยบหรือว่าอะไร
ก็
คนมันเยอะ
เดี๋ยวก็ค่อยให้เขาค่อยๆเรียนรู้ไป ค่ะ
อย่างใน part ของ
เออดูเหมือน
มันเต้เหรอ
ก็มันแบบมัน คนสุดท้ายแล้วไงไม่มีอีกแล้วเด็กเล็ก
อืม
ไม่ผลิตใหม่แล้ว
อันนี้บอก
ใจหายแต่ก็ไม่เอาแล้วเหมือนกัน
อันนี้ตัดสินใจหมดแล้วไม่มีการแบบเพิ่มงอก
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อนึกว่าเป็นของขวัญวันเกิดของพ่อน็อตที่
อ๋อ
โอ้
ผ่านมา
ไม่ไหว
อย่างพี่ชมกังวลอะไรในตัวลูกเราถ้าจะต้องไปโรงเรียน
ก็ไปโรงเรียนอะไรเงี้ย
ยังไม่ได้อยากจะกังวลอะไรล่วงหน้าค่ะมันก็ ไม่อาจจะเป็นความที่ว่ามันไม่ได้เป็นคนแรกด้วยเราก็พอจะรู้แหละว่าสุดท้ายเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะผ่านไปเนี้ยค่ะเราก็อย่าไปซีเรียสแล้ว
อืม อืม
ปาก
ก็เชื่อในขั้นตอนว่าเอาเขาไปอยู่ที่โรงเรียนเขาก็จะโตในแบบของเขารู้จัก
อืม
การอยู่ร่วมกับผู้อื่นแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปตาม
เออ
process ค่ะ
แสดงว่าการ
ในประสบการณ์
ด้วยความ
เข้าสังคมแสดงว่าการเข้าสังคม
ของสองคนที่ผ่านมาทำให้เราอิ่มใจมากขึ้นเบาใจมากขึ้น
เกลแบบนี้ปะ
ก็อย่างที่บอกมัน
เนี้ยหรอ ไปปะ
เราก็คิดว่าเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาแล้วเลือกโรงเรียนให้เขาแล้วเราก็วางใจ
ช่วยกันเลยเรา
ก็ว่ากันไปแต่ละวัน ว่ากันไปอิมพอไว้ไป
พี่ชมครับอย่างการเข้าสังคมเรากังวลไหมเพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะแบบว่า
เออ
โตเป็นผู้ใหญ่ด้วย
โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
แต่เหมือนอืม
มากหน้าหลายตารู้จักหลายคนมันกลัวยังไง
แล้วต้องไปอยู่กับเพื่อนๆรุ่นเดียวกันเกลแกล้งปะเนี่ย
ภาพในหัวเราที่บอกเขาไป
ก็คิดว่าอ่ะยอมรับว่าคิดว่า
อย่าแกล้ง
เขาอาจจะไม่ค่อยได้เล่นกับเพื่อนรุ่นเดียวกัน
แกล้งเนี่ย
ค่ะเพราะว่าส่วนมากก็อยู่กับพี่
อันนี้มันเลอะนะ
แล้วก็โตเร็วใช่ไหมคะแล้วก็มาอยู่กับแม่ก็มีแต่ผู้ใหญ่มีแต่คนที่แบบเป็นผู้ใหญ่ก็เขาก็อาจจะยังไม่ได้อยู่ใน สังคมของ เด็กด้วยกัน ที่แบบว่าทุกคนต้องอยู่ร่วมกันใช้กฎเกณฑ์ในโรงเรียนเชื่อฟังกฎเกณฑ์เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า
ทำหน้าอร่อยให้ดูหน่อย
ก็ซึ่งมันก็เป็น process ที่เขาก็ต้องเรียนรู้มันก็ตามวัยก็ไปโรงเรียนก็ เดี๋ยวมันก็เรียนรู้เองอ่ะ
ด้วยความที่โตมากับคนแบบมากหน้าหลายตาเหมือนแบบเจอคนเยอะมาแต่เด็กก็คือมันเหมือนแบบน้องก็น่าจะแบบไม่ได้ตื่นตระหนกกับผู้คนเนาะพี่ชม
อ๋อไม่ได้เรื่องตื่นคนไม่อยู่แล้วค่ะ
อืม
คิดไหมคะว่าลูกจะเป็นหัวหน้าแก๊งเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออหัวโจก
เป็น
เออมาแถวว่า
หัวโจกหัวหน้าแก๊งหัวแถว
กลับมาแม่เกลมีแก๊งแล้วเงี้ย
ก็เดี๋ยวก็รอดูค่ะแต่ว่าก็
เก็บแล้วนะ
อาจจะกังวลนิดหน่อยว่าเขา
อะไรคะ
เนี่ย
อะไรคะอะไร
เยี่ยมแม่มันเยี่ยม
ไงลูก
อ๋อเดี๋ยวแม่สัมภาษณ์อีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียว
เออ
เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อีกแป๊บเดียว
เดี๋ยวแม่อุ้มแล้ว
อีกแป๊บ
จะให้ไอพักไป โอเค
อ่า
โอเค
ไอ้ภาพปลายปะ
รอแป๊บหนึ่ง
ก็อาจจะมีกังวลนิดหน่อยเรื่องที่ว่าเขาอาจจะ
อีกแป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะ
ไม่ได้เป็นคนที่เรียบร้อยมากหรือว่าซ่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็
งานซ้อมก่อนได้ไหมอ่ะ
นั่นแหละก็เดี๋ยวก็ต้องไปเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่น
ปรับตัว
อื
ใช่
ม
และในระหว่างที่ลูกเราไปโรงเรียนคุณแม่ทำอะไรคะชีวิตที่
ที่มีเวลาว่างเพิ่มขึ้นไงพี่ชม
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะมันคือตอนนี้ เราเอาเขาไปไหนมาไหนอะมันคล่องตัวเพราะว่ามันไม่มีเรื่องเงื่อนไขของเวลา
อ่า
ว่าโอเค8-9 โมงเราต้องไปถึงโรงเรียน
อืม
เวลาเท่านั้นเท่านี้ไปรับอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มมีเงื่อนไขของเวลาละ
อ่า
ก็เหมือนกับเราก็
ไม่ค่ะหนูอยู่เนี้ยนะลูก
ต้องจัดสรรอีกแบบนึง
อืม
ก็ปรับกันไปเรื่อยๆปรับตัวไปเรื่อยๆ
อืม อย่างอาทิตย์หน้าจะไปแล้วเรามีการคุยกับเขาไหมครับว่าหนูจะต้องไปโรงเรียนนะ
ก็บอกเขาตลอดค่ะว่าใกล้แล้วก็จริงๆก็คือเขาก็ท่องมาเป็นปีแล้วว่าสิงหาปีหน้าสิงหาปีหน้า
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
ฟังชิป
เขาก็จะฝังชิปแล้วว่าสิงหาปีหน้าแต่ว่า อย่างพอเนี่ยพี่ปิดเทอมใหญ่พากันไปเที่ยวก็จะบอกว่าเออกลับมาจากไปเที่ยวแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเราก็ไปเรียนแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนก็ค่อยๆบิวก็จะรู้แหละว่าเดี๋ยวก็ใกล้แล้ว
อืม
ค่ะพี่ชมอย่างล่าสุดเนาะ
อืม
ถามเรื่องพี่น้อง
บริษัทของชมจำกัดที่ไปช่วยบริจาค
อืม อืม
ให้กับชายแดนเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
เขาไปไหนแล้ว
ไม่เป็นยังไง <laughs> ก็คือ มันเหมือน บางทีเวลาเราดูข่าวแล้วเราแบบว่า มันมีเกิดความรู้สึกร่วมนะชมว่ามันก็คงเหมือนกับทุกๆคนที่เราเสพข่าวเสพอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าพอมันมีความรู้สึกร่วมแล้วแบบว่า ถ้ามันได้ทำอะไรสักอย่างมันก็เหมือน มันใช่แค่บรรเทาเขานะแต่มันบรรเทาเราอ่ะบรรเทาความรู้สึกเราว่า ได้ทำอะไรแล้วเหมือนคุณได้ทำอะไรแล้วอ่ะนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
ก็ ตามนั้น
ค่ะ
ค่ะ
อืม
วันเกิดพี่น็อตพี่ชม
ค่ะ
ค่ะ
เออ
เป็นไงบ้างวันเกิดพี่น็อตปีนี้พี่ชม
อ๋อเมื่อกี้เดี๋ยวขอเสริมเมื่อกี้นิดนึงขอเสริมเมื่อกี้อีกนิดนึงเพราะว่าจะบอกว่า
อ่าเสริมได้เลยพี่ชม
จริงๆก็ไม่ได้ทำคนเดียวไม่ได้ทำคนเดียวคือตอนแรกเนี่ย
ค่ะ
ทำกับ
เขาบอกเขาจะเปิดเพลงนี้ ไอ้ร้องดีกว่า
ทำให้กับผู้ประสบภัยไปก่อนพอดีว่าต้องเล่าย้อนว่าพอดีว่าพี่ไอซ์เขาแชร์ให้ฟังว่าทางไทยรัฐกับพี่นิดเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อืม
เออ
ทำอย่างนี้แล้วก็มีการแชร์ให้ฟังว่าตรงศูนย์อพยพเนี่ยเขาขาดเหลืออะไรยังไง
เกลเกล เกล
ค่ะ
ขอดูหน้าม้าหน่อย
เราก็เลยแบบว่าอุ้ยถ้าอย่างนั้นเราอยากทำด้วยจังเลย
สวยจัง ชูสองนิ้วให้เลยค่ะ
เสร็จแล้วทีนี้พอเราทำเราก็อ่ะทำมันนั้นมาเสร็จแล้วทีนี้พอเราทำพลเรือนใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเราจะไม่ทำให้ทหารได้ยังไง
อ่า
ก็เลยมีการคุยกับเพื่อนที่สนิทกัน
อืม
ที่ก็แกก็เป็นทหารเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็เลยอยากจะคุยว่ามันเอาที่แบบ
อ๋อ
มันตอบโจทย์มันใช่จริงๆมีอะไรบ้าง
อืม
ก็มีมาตึ๊ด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 แต่ทีเนี้ยก็ เชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามข่าวก็จะน่าจะทราบกันว่ามันจะมีเรื่องของ battery box ซึ่งมันเป็นของที่มัน
อ๋อ
หายาก
เอาจริงๆหายากด้วยมีราคาด้วยเพราะว่าเราต้องการจำนวนประมาณหนึ่งก็
อืม เออ
เราก็เลยเหมือนไปหาแนวร่วมมาช่วยๆกันเพราะว่ามันก็จุกเหมือนกันนะหลายเครื่องก็เลยเหมือนโทรหาเพื่อนๆโทรหาเครือข่ายก็จะบอกว่าไม่ได้ว่าเราทำคนเดียวนะ
<laughs> ค่ะ
ก็มีทุกๆคนก็ช่วยกันอะไรเงี้ยคนละนิดคนละหน่อยบางคนก็ไหวก็ทำเครื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยบางคนแบบว่าทรัพย์เยอะหน่อยก็
เออ อ่า
เป็นร้อยเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอโอ้ยมีคนสเปนเป็นร้อยเลยอืม
ใช่
พี่ชมแล้วเรารวบรวมได้ทั้งหมดเยอะไหมคะที่เราบริจาคไป
ก็ร้อยกว่าเครื่องอยู่นะ ค่ะ 100 กว่าเครื่องอยู่
อ๋อ เออ ตอนนี้ก็คือยังมีแบบแนวโน้มว่าอยากจะช่วยไปต่อเนื่องไหมคะพี่ชมเพราะว่ามันก็ยังแบบไม่สิ้นสุด
อยากช่วยต่อไหมอะไร
ก็รอฟังไปเรื่อยๆเนาะว่าเป็นยังไงแต่ว่าก็เชื่อว่า
อืม เออ
คนไทยก็ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วใช่ค่ะแต่ก็รอฟัง
ค่ะ เออ
ดูสถานการณ์
ค่ะ ใช่ดูสถานการณ์
จ้ะ อ่ะวันเกิดพ่อน็อตค่ะพี่ชม
เนาะ เป็นไงบ้างปีนี้สำหรับเออใช่
ข่าวเยอะเนาะ
ไม่ค่อยได้เจอ
เออ
ปีนี้ไป
ไง
ไม่ได้เจอนานปีนี้เป็นไงบ้างสำหรับกับพี่เราพี่ชม
อร่อยเลย
ก็ดีค่ะขอแก้ข่าวนิดนึง
เออ
เห็นข่าวชอบลงว่าแก48
อ่า
50
50 แล้ว
โอ้50 แล้วเหรอ
อุ้ยแต่หน้าเด็กไง
เออ50
ค่ะ
หน้าเด็กมากโกงอายุอ่ะ
อืม
มีอะไรเป็นพิเศษ
ขอบคุณขอบคุณแทน
ให้คุณสามีไหมคะปีนี้
ปีนี้ 50เป็นไงบ้าง
ไม่มีอะไร
เออ
ไม่มีอะไรก็ มีแค่นี้แหละค่ะก็ทำแต่ละวันทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
เออ
สาธิตวิธีเอา
ค่ะ
แต่ยิ่งอายุเพิ่มยิ่งหล่อขึ้นจริงไหมคะ
ให้สาธิตวิธีการปั้น
สามีคุณแม่
ก็คิดว่าก็ดูดีขึ้นกว่าตอนมาจีบนะ
โอ้ยเห็นไหมล่ะเออ
ได้
อย่างในงานมีคนแซวมันมีช็อตที่คุณเกลเขาคุยอยู่กับลูกของ
อืม
เลือดไหลด้วย
พี่โน้ตอ่ะแล้วคนก็บอกว่า ทายาทเศรษฐีหมื่นล้านเขากำลังสนทนากันอะไรอย่างนี้
แต่พ่อแม่ยังไม่เฉลย แม่ยังไม่เฉลย
<laughs>
เป็นยังไงบ้างมีคนเข้ามาแซวมาเอ็นดูลูกเราอะไรเลย
ค่ะก็ว่ากันไปชาวเน็ตก็มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
เออ
ค่ะ
เขาก็เจ้าเจรจาคุยกันได้เป็นรู้เรื่องรู้ราว
บ้วนเลย
ใช่
เหรอคะ
อันนี้เขาก็ได้โอกาสทำตัวเป็นพี่ใหญ่อยู่แล้วไงเพราะว่าเขาแบบ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
อยู่บ้านเขาเป็นแบบ
เป็นน้อง
เป็นน้องอะไรเงี้ยค่ะพอเจอคนตัวเล็กกว่าเขาก็จะแบบ
ได้เป็นเจเจ
เอาละเอาละ
อ่า
เออ
หัวหน้าแก๊งมาแล้ว
อย่างลูกๆนี่ให้ของขวัญอะไรคุณพ่อบ้างไหมครับอย่างสายฟ้าพายุอะไรที่โตแล้วอะไร
ก็ไม่มีอะไรอ่ะ เขาก็ไม่ได้ให้เลยก็ไม่เคยบอกเขาว่าต้องอะไรเงี้ย ค่ะ
ได้แล้วครับ
แต่เขารู้ว่าเป็นช่วงเวลาที่
อืม
celebrate วันเกิดคุณพ่อ
ใช่
เปิดเทอมอาทิตย์หน้าเหมือนกันไหมครับ
ก็จะรู้แหละว่าเหมือนเราก็ทำกันเป็นธรรมเนียมอะว่า
พี่ยู
มีเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์ซึ่งก็คือทำจนไม่เซอร์ไพรส์แล้วมันเป็นแบบ
เปิดเทอมอาทิตย์หน้าเหมือนกันไหมครับ
อืม
มันเหมือนมันเป็น
น้องไปโรงเรียนแล้ว
ธรรมเนียมอุ้ยดีใจจังเลยเงียบแล้ว
เออ
น้ำพุ
เนี่ยที่แสบหูน้ำมากมายแล้ว
แล้วก็พาทัวร์โรงงาน ก็เหมือนทุกปีก็
น้ำพุ
ที่โรงงานเขาก็จะเหมือนอยากจัดงานให้แกอะไรเงี้ยแล้วก็ไหนๆจัดแล้วก็เหมือนก็ ทำบุญโรงงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะทำนึกถึงป้าด้วยอะไรเงี้ย ค่ะ
โอเคค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะพี่ชมเกลเสร็จแล้วลูก
ค่ะ โอเคขึ้นมาหน่อยลูก
แป๊บนึงค่ะทานอาหารอยู่ค่ะคุณพี่พี่นักข่าว
เก
อิ่มแล้วเห
ต้องใจเย็น
ขึ้นมาถ่ายภาพหน่อยลูก
รอ
กินข้าวเหนียวอยู่